Today is a special day because this is the music video that's gonna come out with my
ล่าสุดค่ะทุกคนน้องลิซ่ามีการปล่อย Behind the Scene ค่ะสำหรับการถ่ายทำ MV เพลง Fuck Up the World นะคะ Vixi Solo Version ค่ะ Behind the Scene ความยาวประมาณ 6 นาที 29 วินาทีนะคะ ทางช่อง YouTube Loud เพื่อนๆแวะไปชมกันด้วยนะคะ ซึ่งเปิดคลิปมาน้องลิซ่าก็บอกประมาณว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ เพราะว่านี่คือมิวสิกวิดีโอที่จะออกมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่ของฉันค่ะฉันไม่อยากจะพูดว่าเป็นเพลงหลักเพราะว่าฉันชอบทุกเพลงในนั้นเลย แต่เธอเป็นตัวละครหลักค่ะ แล้วก็บอกว่าสวัสดีทุกคนวันนี้อยู่ที่กองถ่าย แล้วก็กำลังจะถ่าย Fuck Up the World ใช่แล้ว รู้ไหมว่าเราทำอะไรกันเราทำอะไรกันนะ ซึ่งพี่คริสเตียนะคะ ผู้กำกับของเราค่ะ ก็บอกว่าคุณรู้ไหมว่าพวกเราต้องการถ่ายทอดพลังของอัลบั้มนี้ออกมาให้เหมือนกับโลกที่สนุกสนานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตัวร้าย ที่ซึ่งลิซ่าสามารถสร้างตัวละครของตัวเองและก็สนุกไปกับมันได้ แสดงให้ได้เห็นถึงความเป็นสองบุคลิกของเธอ ไม่ใช่แค่ในศิลปินเท่านั้นนะ แต่ว่าในฐานะนักแสดงด้วย คุณจะได้เห็นเธอในรูปแบบที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นในรูปแบบอื่นมาก่อนในวิดีโอนี้ และฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด 3 2 1 action ค่ะ อย่างคลิปนี้นะคะ คุณเซียน่าลาลาวซึ่งคุณเซียน่าค่ะก็บอกว่าลิซ่าเป็นหนึ่งในศิลปินและนักเต้นที่โดดเด่นที่สุดที่ฉันเคยร่วมงานด้วยค่ะ ก็บอกว่าสวัสดีฉันชื่อเซียน่านะ ปฏิกิริยาแรกของฉันเมื่อได้ยินเพลงนี้ก็คือ มันคือความโกลาหลวุ่นวายแต่สิ่งที่เธอแรปแล้วก็วิธีที่เธอแรปทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นผู้หญิงใจร้ายจริงๆ และก็ทีมทั้งหมดของวิดีโอก็คือ คุณจะเห็นบุคลิกที่แตกแยกไปเลยของลิซ่าเธอรับบทเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่กลายเป็นโรคจิตค่ะ แกล้งทำเป็นบ้า แล้วเราต้องการให้การเคลื่อนไหวเข้ากับพลังงานเดียวกัน และก็บรรยากาศเดียวกันกับมิวสิกวิดีโอด้วยลิซ่าจะโทรหาฉันอีกครั้งลิซ่าเป็นนักแสดงและก็นักเต้นที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งที่ฉันเคยร่วมงานมาก่อนค่ะจรรยาบรรณของเธอในการทำงานของเธอนั้นสุดยอดมากเธอใส่ใจในรายละเอียดเธอรู้ว่าต้องถามคำถามที่ถูกต้องเกี่ยวกับว่าโอเคมือของฉันวางอยู่ตรงไหน หัวฉันอยู่ตรงไหน และฉันทำให้ร่องนั้นดูดีขึ้นได้อย่างไร ฉันจะทำสิ่งต่างๆ โดดเด่นขึ้นได้ยังไงและฉันแทบรอไม่ไหวที่จะให้ทุกคนได้สัมผัสด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบบแปลแบบคร่าวๆนะคะแอด Google มานะคะแม่ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วย ซึ่งชุดที่น้องลิซ่าซ้อมเต้นนี่นะคะ ก็คือวันที่น้องมาไลฟ์ใน bubble เลย แสดงว่าไปซ้อมเต้นมาก่อนจะมาไลฟ์นะคะเนี่ยโอ้โห เบื้องหลังก็คือทำงานตลอดเลยค่ะน้องลิซ่า อันนี้นะคะเป็น part เบื้องหลังตอนที่ถ่ายกับคุณหมอนั่นเองนะโอ้โหน้องลิซ่าคือแสดงได้ทรงพลังมากๆเลยค่ะ เบื้องหน้าคือขนลุกละ เบื้องหลังก็ขนลุกยิ่งกว่านะคะ สมกับเป็นนักแสดงและลิซ่าจริงๆเลย ซึ่งใน MV เนี่ยค่ะ ด้วยชุดเซ็กซี่มากๆเนาะชุดสีแดงของน้องลิซ่านะคะ คือต้องไปดูเต็มๆใน YouTube แม่ ทุกคนต้องกรี๊ดหนักมากนะคะ กับชุดนี้ของน้องลิซ่าคือเซ็กซี่มาก ชุดแรงมากวิกซี่วิกใจเด้อชุดคือเผ็ดมากแบบแสบซีดสุดๆเลยเลยค่ะ ซึ่งเอ็นมองว่านะถ้าอยากจะแตกต่างก็ต้องกล้าแต่งตัวนะคะ ศิลปินในตะวันตกกับเพื่อนๆที่เขาโกอินเตอร์กันโอ้เขาใส่กับน้องลิซ่าอีกนะ อันนี้คือเล็กน้อย มากๆเลยนะทุกคน มันก็ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยอยากดังอยากปังต้องแต่งเซ็กซี่หรอ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ แต่ว่ามันคือหนึ่งในกิมมิคนะคะที่จะทำให้ส่งพลังถึงคนดูยังไงไม่รู้ค่ะ แบบแม่โดจาเนี่ยเวลา perform บนเวทีก็อุ้ยใส่ชุดชั้นในไปเลยหนึ่งนี้เลย พี่เชดแมคเครนี่ก็อ๋อเซ็กซี่มาก ดังนั้นค่ะมันคือเรื่องปกติมากๆเลยนะ ส่วนอันนี้นะคะใน MV เนี่ยได้เห็นน้องลิซ่าตัวเล็กๆผ่านจอใช่ไหมแล้วก็มีเต้นตัวเล็กๆอยู่ใต้จอค่ะ แต่ว่าพอดูในเบื้องหลังนะคะ ก็จะได้เห็นน้องลิซ่าสวยมากเซ็กซี่มากค่ะ น้องวิกซี่ของเรานะคะ ซึ่งก็เป็นซีนตอนที่ถ่ายที่รถด้วยนั่นเองเนาะชุดนี้
Havoc. Gifted is a habit. Better walking causing havoc.
นี่ค่ะมาชมจังหวะกรึบของLALISAนะคะโคตรเท่เลย เนื่องด้วยตอนถ่ายฉากนี้นะคะ ก็แต่งตัวเท่อยู่แล้วนะสาวผมแดงแล้วจังหวะกรึบคือดีงามนะคะ กับพี่ๆทีมงานเนาะอันนี้คือเตกิล่าบวกส้มใช่ปะยกเตกิล่าหนึ่งกลุ่มแล้วก็ตามด้วยส้มนะคะ ดูหน้าพี่ข้างหลังคือไม่น่าจะกินง่ายใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงโหเอ็ก็ไม่เคยกินอ่ะ น่าจะขนลุกพอสมควรเลยนะ แต่ว่าลูกสาวของเราคือมือโปรเพราะว่าชอบอยู่แล้วนะคะ อย่างไรต้องฝากทุกคนนะคะ ไปชม Behind the Scene กันเยอะๆนะ นี่ใช่ไหมคะที่มีการเลื่อน Good Morning America ออกไปเพื่อตัดต่อสิ่งนี้ใช่หรือไม่ต้อมลิศ